กัน
เขียวครับ ทำไม
คือในรายการเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil รายการนะครับเดี๋ยวไปดูว่าแล้วกันว่าเรามาจบที่จุดนี้ได้ยังไงแต่
เออ
ทุกๆต้นทุกๆการเดินทางนะครับ
เรื่องราว
มีลิง
มีเรื่องราวเสมออยู่แล้ว
มีลิง
แล้วมันมาจบที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูในรายการของ
มีเรื่องราว
วอครับแล้วก็ยินอย่างนะครับ
ครับ
หั่นครึ่งเอาฟอร์ฟุตแม่งเพียงพอไปสำหรับ
หรือจะทำเป็นรายการใหม่
รายการใหม่เลยเหรอ
อืม
เนี่ยแล้วก็คือพูดได้
อยู่ก็ไปเห็นอยู่เราจะเฟรมทำไม
ไม่เป็นไรให้เขาถือให้เขาถือ
เอออ่ะหนูถือไป
ฮะ
ถือบ้าง
ผมจับไอ้นี่ไม่ได้โทรศัพท์
vivo ค่ะอันนี้ vivo ค่ะกูเอา vivo มาอะไร vivo มาใช้แล้วค่ะเป็นไร ลงไปนอนในรถแล้ว
อ๋อสรุปคือแสงมันเข้าด้านนี้ไงเพราะว่าอยู่นู้นแล้วเราก็จะดูดีด้านนี้
ได้ไง
โอเคเราก็จะไม่มี
เราอาจจะดูดีแบบย้อนแสงก็ได้
<laughs>
เห็นไหมล่ะ
ช่วยเปล่าวะ
เนี่ยเขาจะได้มา เนี่ยถามเป็นแฟนสิว่าดีใจไหมเนี่ยพามาเที่ยว
เออพามาทุกคนมาเที่ยวฉลองกลรักจบเศร้าปะ พูดทำไม
ครับผม
โต๊ะ กลม เพชรบุรีไหมเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วให้ดูเท่านี้เดี๋ยวเราไปติดตามในรายการนะครับก็คือ This is real life นะครับมันก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเหรอ
เพราะว่าก็ขาย photobook มีอะไรบ้าง
เออ ก็จริงๆก็มาขายโฟโต้บุ๊กเฉยๆ
ก็วันนี้มาถ่ายโปรโมทไง
เอามาถ่ายโปรโมท photo
เที่ยวอะไรตามภาษา
อ่า
คู่รักที่มันหวานกัน
เห็นไหมล่ะ
มันก็เลย เป็นที่มาของเพลง ไม่หวานไม่ไหวหรอก
ใช่ครับผม <laughs> แล้วก็คือเป็นคู่รักที่ไปเล่นแบบดนตรี
เออ
ใช่
หวานเกินไป
ตามนั้น
แล้วก็ลองรีวิวแบบ This is real life เป็นแบบว่าเรียวๆรีวิวยังไงเพลงหวานเกินไปอ่ะ
คือ จริงๆแล้วอ่ะที่ทุกคนดูเมื่อวาน
เออก็มีแค่นั้นแหละ
ในจริงๆเอามาตัดเป็น MV เนี่ย
ก็ดีกว่านะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
คือถ้าเกิดแบบตัดเป็น MV
ตอนจบอ่ะก็ดีแล้ว
ก็คือได้เลย
กูไปถ่ายใหม่ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่บอกกันก่อน
กูก็ไม่รู้
คือ จะได้ไม่ต้องเสียไปด้วยหนึ่งวันไง
เออ
แล้ว
ก็ดีแล้ว
กูต้องไปซ้อมมันเกิดต่อด้วยกูเหนื่อยมาก
นั่นแหละมันดีอยู่แล้ว
คือกูเหนื่อยมากกูวินไม่ไหวแล้ว
ของมันดีอยู่แล้ว
เฮ้ยวันนั้นพี่อินไปซ้อมต่อเหรอ
ต่อ
อ๋อพี่อินไป
ต้องกลับไปต่อ ไอ้นั่นเสร็จปุ๊บไป fan meet ไอ้อะไรวะซ้อม fan meet เสร็จไม่พอนี่ไลน์มาต่อเดี๋ยว
อ๋อ ต้อง
ส่งมี voice over ให้พี่ฤทธิ์หน่อยนะลูกคือในสมองกูไม่มีน้ำตาลแล้วอ่ะคือแบบอยากนอนบนรถเลยเป็นไงล่ะ
อ่า ขาวเปียกแล้ว
เบื้องหลัง
แล้ววันนั้นรู้ไหมกูไปทำอะไรต่อ
อ่า
react กลรักต่อ
เราให้ตายไปข้างนึงอะว่างั้นเลยเบื้องหลังความหวานกันไป
สุดยอดปะ 5 ทุ่ม
เห็นไหมคนเห็นความแตกต่างแหละระหว่างสคริปต์กับ real life อ่ะคนอยากดูแบบไหน
อยากดูแบบไหนก็เลือกเอาเลยครับว่าจะดูแบบ real life หรือมีสคริปต์นะครับ
เออเพราะฉะนั้นใน photobook เป็นไง
real life สคริปต์ <laughs> ใน photobook เป็นสคริปต์ครับ
real life
โอเค real life ตามชื่อเลยแค่นั้นแหละ เหรอปล่อยกี่โมงนะ
2 ทุ่ม
อ่ะฝาก
ไปพี่วอฝากเพลงน้องหน่อยลูก
ครับฝากเพลงไม่ถึงไม่เอ้ยไม่อะไรวะชื่ออะไรนะ
หวานเกินไป
หวานเกินไปฮะ
หวานฉ่ำหวานเกินไปฉ่ำ
ครับ
มึงบางอย่างก็ไม่ต้องเลียวขนาดนั้นก็ได้อีซ่ามันก็
เอาก็มันคือ This is real life เรา
มันเลียวเกิน
ก็จะจำอะไรไม่ได้อยู่แล้วในการทำอะไรคือเดี๋ยวคุณนะถ้าเกิดไม่ถูกตัดต่อออกเลยมันจะเรียวมาก หวังว่าให้เป็นอย่างนั้นนะ
มันเลียวเกินแล้วไหนบอกหน่อยว่า spoil หน่อยว่าใน MV หวานเกินไปมันเป็นยังไง
เดี๋ยวให้ดูวิวสูงๆ <laughs> ฟัง
แตก
แตกนะ ครับก็ลากันไปด้วยวิวสวยๆนะฮะ
เออ
นี่เลยฮะ บ๊ายบายจ้า หัวกูยุ่งมากเลยอะ
ลมพัด